โอ้ยไปหาหมา ไก่หมามันหอมมันหอมอยู่
มีแต่ผู้สาวได้ปลูกต้นมะม่วง
อืมมีผู้บ่าวผู้เดียว
<laughs> ฮิ
เจ้ามาเบิ่งเล่าไอเดียเล่า ข่อยก็บ่คิดว่าเราสิคิดออกนะแบบว่าเราสุดยอดในการแบบ บ้างเรายำขี้ตม เราเอาขี้ดินมาใส่แล้วเราไปห่อเฟืองมาแล้วก็มายำผู้เดียวบ่มีใครบอกเราเด้อู้ขอยว่าสุดยอด บ่มีไงว่าถ้าแม่นว่าเอาไปอั่น ปั้นเตาก็สิยำเก่งขนาด
บ่ได้ดำหน้าแล้วก็สิดำเป็นได้นี่
เนาะ
เนาะเฮาผ้าดำแล้วดำได้ได้นี่
เพราะว่าซั่น อืม
เราก็เฮ็ดน้ำเฮาแล้วเราได้จับมากาขึ้นได้
อืม แล้วว่าเราเข้ากับผู้เฒ่าได้ดีเนาะ
แล้วก็สิจับมากาขึ้นที่เฮาอยู่ได้นี่
อืม
ข้อยสินั่งเบิ่ง
อืม
มาลูกมาเบิ่งมาเบิ่งตัว
โอเคโอเคเอออ่าลักษณะดีแล้ว
Helping her babe. Yeah, put in. Put soil in.
อืม อืม บาดยามนั้นจังอันนี้ผู้กบหนาเทิงเอา
ว่ามันเต็มกากมันสิอันนี้น้ำน้ำมันสิบ่อยู่น้ำสินะโอ้ไม้ก็เลยมันเป็น
อืม เนี่ย เดี๋ยวไปถอดก่อนบาด
เป็นหมอง มันเป็นหมองคือหมองกบเนี่ย
เอาคนสมมัน
บ่บ่ใส่ดอกใส่หลายดอก
อะไรหรอบ่
เออมันสิเข้ม
เปียงมาใส่เนาะ
เออให้เราเฟื่องมาโปกเอา มันสิโพด มันสิโพดใส่หลายหลาย